สวัสดีค่ะพ่อไสวค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อไสวครับสวัสดี
ะ
อืม
ครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไสวค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ได้ยินว่าพ่อนี่ฝันแล้ว ฝันจังไดพ่อ
เฮ้ยยังว่าพันเห็นอันนี้ย่างไปเลาะห้วยเลาะห้องไปก็พอดีไปเห็นเรือเรือสองลำเพิ่นผูกไว้เฮียงกันอยู่
ค่ะ
บ้านนี้มีเล็กน้อยๆนั่นลูกเพิ่นนั่นนอนอยู่ประมาณเอ้อบ่ได้พอปีดอกคือเด็กน้อยนั่น
ค่ะ
มันนอนไห้อยู่บ้านนี้เพิ่นเอาแพรแดงๆปูไว้มันก็นอนดิ้นไห้อยู่หากบ่เห็นคนใหญ่จักคน
อืม
อืม
เจ้าว่าบ่มีคนใหญ่มันไปสายหมดพ่อแม่มันไปไสหมดว่าพอก็เลยกลับมาบ้านก็สิอยู่หันก็ย้านเขาว่าพาลูกเขาอันนั้นถิ่มลงน้ำลงหยังหาน้ำหลายบาทก็เลยย่างออกหนีบาดนี้
ค่ะ
เออออกมาลงมาขวบห้องลงมาบัดมาเห็นปลาปลาตัวบักใหญ่หนึ่งปลาตัวหนึ่งจับเอาจับเอาเพิ่นว่าปลาคอบักใหญ่เขาก็จับอุ้มขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ยมันบ่มีน้ำเนาะเลี้ยวไปเขาออกโลกเป็นจังปางห้วยห้องตัวนั่นตัวลงไปเบิ่งไปเห็นปลาต้นเต้นอึอะอึอะอยู่ก็เลยจับเอา
อืม ค่ะ
เพิ่นบอกให้จับหากจับไผดอกบอกให้จับนั่นได้ยินแต่เสียงว่าบอกจับมาแน่ป้าเพิ่นว่า
อืม
เขาก็เลยไปจับขึ้นมาก็พอดีหูเมื่อนะในเท่านั้น
ครับ
อืม
ได้พันบ่ได้
ค่ะ
ฝันบ่ยาว
พันยาก เออ
ฝันเห็นเด็กน้อยนอนในเรือว่าซะ
เออ
จักคนเหรอคุณพ่อเด็กน้อยนอนในเรือ
เด็กน้อยผู้เดียวยังว่าเรือนั่นก็เรือสองลำจอดเฮียงกันอยู่หั่น
น้อยผู้เดียว อืม
หากบ่มีคนใหญ่
อืม ค่ะ
มีแต่เด็กน้อย
เห็นเด็กน้อยผู้เดียวนอนดิ้นแดกๆแดกๆอยู่มันให้หาแม่หาพ่อมันจะได้แล้วมันก็บ่ฮู้แนวเพิ่นเอาแพรแดงๆปูไว้นะ
ครับ อืม
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเด็กน้อย
จักก็บ่ได้เบิ่งคักปานใด
สังเกตเห็นแต่ว่าเป็นเด็กน้อย
เออแต่ว่าเห็นแต่ตีนกับมือมันอยู่จังซี่
นาวๆนาวๆอยู่ในเรือ
อื
<laughs> มันให้
ม
บาดนี้ปลานี่
สาพ่อแม่ไปไสละสูหมดคือบ่เห็นตัว
ครับ
ก็บ่เห็นคนใดเห็นแต่อันนี้บ่กูมาอยู่จังซี่ก็บ่สมควรแล้วว่าหาเรือพอกหยังลูกเขานำเขาเรือล่มใต้เห็นอย่างนี้เจ้าของก็เลยย่างหนีบาดนี้
อืม ครับ
ค่ะ
เอิ้นหาก็บ่เห็นได้พ่อแม่เพิ่นก็ได้ย่างลงไปลงไปลงไปลุมแป้นจังปางอยู่วิดดงตัวนั้นไปห้วยมันเป็นห้วยห้วยตัวนั้นบ่ว่าย่างลงไปเบิ่งไปเลี้ยวไปไปเห็นปลาเต้นคึกคักคึกคักอยู่ปลาคอใหญ่บาดนี้เฒ่าจักเฒ่านั้นบ่เห็นหน้าเพิ่นดอกเพิ่นว่าจับเอาจับเอาจับเอาแน่เพิ่นว่า
อืม
เจ้าของก็ย่างลงไปโลดคูบเอาโลดแล้วล่ะอุ้มขึ้นมาเลยโอ้ปลาคอบักใหญ่
อืม ค่ะ
อืมที่อุ้มปลา
ได้จักโตคุณพ่อ
เออ ปลาตัวหนึ่ง
ปลาตัวหนึ่งได้อุ้มเอาอยู่บ่
อืม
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 มันใหญ่แห้งยังว่าปลาตัวนั้น น้ำก็บ่หลายเด้น้ำมันขอนเนาะเพราะว่ามันน้ำขอนน้ำขี้ต้มน้ำนี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยอวยหน้าขึ้นมาก็เลยหูเมื่อ
ครับ
เท่านั้นแหละบ่ได้พันยาว
อืม
บัดบัดนี้แนวทางนี่คุณพ่อจะให้มาเป็นตัวใดเนาะแนวทางให้ท่านผู้ชมเพิ่น
ค่ะ
โย่คันมันตัวนั้นก็มันยามมันเหล็กลางเพราะว่ามันอยู่ลุมเลยมันอยู่ลุมมันรู้คือแปดเจ็ดนี่แหละคันเป็นกับเจ็ดเจ็ดนี่แหละ
อืมครับ ตัวอุ้มปลาบ่คุณพ่อ
เออคันมันย่างขึ้นก็ขึ้นแปดเจ็ดย่างลงก็ลงเจ็ดเจ็ดนะเลขอันอยู่ในหันนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเทิงที่หกแหละหกมันสิหกหกหนึ่งนี่แหละเพราะว่า
หกตีจาก ตีจากไสคุณพ่อหกเนี่ย
เพื่อ
เรือเป็นหกบ่คุณพ่อ
บ่หาหาหนึ่งกับหกหกหนึ่งนี่แหละ
ครับ แต่เด็กน้อยเป็นหนึ่งแท้ๆแม่นบ่
เออ เออหนึ่งแท้ๆแล้วเล็กน้อยดินเดียวๆอยู่
อืม เรือสองลำกับเด็กน้อยผู้หนึ่ง
เออ
ห้าห้าหนึ่งหกหกหนึ่งบอกคุณพ่อ
เออนี่ละ
ตีจากเรือนี่
เออ
บ่ห้าก็หกเนาะคุณพ่อเพิ่นว่า
เออ
บาดนี้ตีจากปลานี่เจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่
เออเจ็ดแปด
เจ็ดนี่เป็นจับ
กับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ด
อืม ย่างขึ้นย่างลงนะลัดไว้นำ
ครับ
ค่ะ แต่เก่าคุณพ่อเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้อุ้มปลานี่เป็นเลข
เท่านั้นแหละ
แม่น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 ครับ
ตัวใดนอ
เพราะว่าคุณพ่อเคยฝันว่าได้อุ้มปลา
อืม
ไอ้
เคยฝันว่าผู้หญิงนี่เอาปลามาให้
เคยฝันผู้หญิงนี่เอาปลามาให้คุณพ่อได้อุ้มเอานั่น
ค่ะ
ชุดนั้นมันออกเท่าใดเช้านี่มาเท่าใดตัวนั้น
จังหวะที่แหละลืมไปละ
แต่ว่า แอดก็จำบ่ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นเคย
อืม อืม
ฝันคล้ายๆแนวนี้เนาะครับเนาะ ฝันว่าได้อุ้มปลานี่ล่ะ
ค่ะ ก็ต้องไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ครับ
โค้งไปโง่มา
ว่าตัวเลขของคุณพ่อนี่เป็นตัวใด
โค้งไปโง่มากมาหอดมาหอดบอนของเก่าห่วยของเก่ากูมาว่าหันสุดนั่นตัวนี่ว่า
อืม
ก็ยังเจ้าของสิจื้อบ่ได้
ครับ
โอ้ว่ามันเลขตัวเก่าบ่เลขมันสิมันสิออกกลับบ่จักได้บ่นี่
อืม
ก็ยานมันออกกลับอยู่
ครับ
ปลานี่จั่งใดก็เป็นแปดเนาะ
ปลาจั่งใดก็เป็นแปดครับ
ค่ะ
เออ
ปลา
แต่ว่าที่คุณพ่อเคยฝันแต่ก่อนนี่สิเป็น
อุ้ม บ่ห้าก็เจ็ด
สิเป็นเก้า
แม่นบ่
หรือเป็นเจ็ดหรือเป็นห้าก็ต้องไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะต้อง
ครับ
อืม
ย้อนไปเบิ่งคลิปของคุณพ่ออีกเทื่อนึงเพราะว่า
อืม
คุณพ่อนี่เคยฝันเกี่ยวกับปลาล่ะสิฝันแม่นเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าฝันว่าได้อุ้มปลาหรือจับปลานี่สิฝันแม่นค่ะ
ครับ
แม่นอยู่
ค่ะ
คุณ คุณพ่อเพิ่นมาแต่มาแต่ไสเนาะคุณพ่อบัดนี้เนาะ
ค่ะ
อืม คุณพ่อมาแต่หาหมอเพิ่นว่า
อืม ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
เพิ่นสิ ครับ
มีแล้วก็พันได้เท่านั้นติ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของ
อืม มันบ่ได้พันยาวดอกข้อยนี่
พ่อไสวเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝัน
ครับ
แล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อ
ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ พ่อไสวเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ย่างลงไปห้วยไปห้องเพิ่นว่า ย่างลงไปแล้วไปเห็นเรือสองลำเพิ่นว่าจอด ผูกกันไว้เพิ่นว่าผูกใส่กันเนาะค่ะจอดติดกันเลยเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เห็นเด็กน้อยเพิ่นว่ายังน้อยๆอยู่เพิ่นว่าอ้อแออ้อแอ อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งเพิ่นว่าติดกันนั่นละแต่ว่าหันอยู่อีกลำหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ว่าไผล่ะเอาลูกมาถิ่มไว้แถวนี้เพิ่นว่าเอาเด็กน้อยมาถิ่มไว้แถวนี้เพิ่นว่าเนาะค่ะในความฝันเพิ่น แต่ว่าบ่เห็นผู้ใหญ่จักคนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยย่าง ออกหนีเนาะค่ะย่างออกหนีแล้วไปห้วยไปหองอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นว่าค่ะพอไปแล้วไปเห็นน้ำมันขอดขอดแน่เพิ่นว่าค่ะบ่ค่อยมีน้ำหลายเพิ่นว่า ไปพ้อปลาค่อตัวบักใหญ่หนึ่งเพิ่นว่าในความฝันแล้วมีเสียงหลอดขึ้นมาว่าเอาถ้าแม่ปลาค่อนั่นว่าสั่นอุ้มเอาว่าสั่น เอาเอาบอกให้เพิ่นเอาเนาะค่ะพ่อไสวเพิ่นก็เลย ไปอุ้มเอาปลาค่อเนาะค่ะจับเอาอุ้มเอาขึ้นเมือเฮือนเลยเพิ่นว่าค่ะค่ะแล้วพ่อไสวเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็เป็นเลขสามตัวกับสองตัวเนาะค่ะเลขสามตัวก็คือหกหกหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะหกหกหนึ่งห้าห้าหนึ่งเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันทั้งสี่ขุมค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อไสวเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ